ครับวันนี้ก็นัดไว้3ฝ่ายก็มาตามนัดนะครับทั้งฝ่ายทนายของคุณเมย์และก็ทนายของผู้ที่รับจำนำไว้ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเรานี่มีการคุยประสานกันมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าคุณดิวยินดีรับสภาพหนี้กับ เจ้าของที่เอานาฬิกาไปจำนำไว้นะครับโดยที่ ให้เจ้าของก็เอานาฬิกาเนี่ยมาคืนคุณเมย์เสียวันนี้ก็มาตามนัดเอานาฬิกามาคืนส่งมอบเรียบร้อยจากการตรวจสอบเบื้องต้น serial number หรืออะไรก็ตรงตามนั้นแล้วก็มีการถ่ายรูปให้คุณเมย์เขาดูยืนยันแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้รับจำนำไว้ที่เข้าใจนะครับให้โอกาสคุณดิวที่จะแก้ไขเรื่องนี้นะครับก็ฝากขอบคุณทางคุณเมย์ด้วยนะครับที่มีน้ำใจนะครับกับคุณดิวตลอดมานะครับสำหรับเหลืออีก2รายอีก3รายการนะครับ มีกระเป๋า2ใบแล้วก็บูการีสร้อยนะครับอยู่ระหว่างขั้นตอนที่ผมกำลังประสานอยู่นะครับมีการคุยกันเบื้องต้นแล้วมีการคุย ถึงขนาดมีการส่งสัญญาให้ดูกันแล้วนะครับผมเชื่อว่าอีก3รายการที่เหลือ น่าจะเคลียร์จบนะครับคุณดิวเขามีนโยบายมีแนวคิดว่าเขาอยากคืนของทุกอย่างให้กับคุณเมย์โดยรับผิดชอบหนี้ที่เขาก่อขึ้นด้วยตัวเองนะครับ
ทนายคะล่าสุดทนายของฝั่งบริษัทที่คุณดิวนำสร้อยบูการีไปจำนำอะค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะมีการดำเนินคดีกับคุณดิวเพิ่มเติมด้วยเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยหรือว่าทนายทราบเรื่องหรือยังคะ
ผม ของใครนะครับ
บริษัทที่คุณดิวเอาสร้อยบูการีไปจำนำอะ
ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมคุยอยู่ ก็มีการคุยกันว่าเรายินดีรับผิดชอบนะครับโดยที่เป็นไม่ได้ไหมที่จะเอาสร้อยคืนไปให้กับเจ้าของเขาแล้วก็ทำหนังสือรับสภาพหนี้กัน
มีการคุยกับเจ้าของบูการีหรือยัง
ผมคุยกับตัวแทนกันนะครับ
คุยเฉยๆ
คุยกันเบื้องต้นยังไม่ข้อยุตินะครับแต่เดี๋ยวจากนี้ก็คงจะมีการเจรจากัน
แสดงว่าเจ้าของไม่ได้เคยคุยกันเลย
ผมเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของนะเพราะว่าคุยกันโดยเป็นคอนเทกต์ที่คุณดีไว้มา ก็มีการคุยกันอยู่เบื้องต้นนะครับ
เขายืนยันว่าจะดำเนินคดีตรงนี้เรา
ก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้นะครับตอนที่เขาคุยกับผมก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว หลังจากนี้ก็คงจะมีการคุยเจรจากันเพื่อจะให้มันจบด้วยดีทุกฝ่ายนะครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องเป็นคดีความที่เขาจะแจ้งในฐานฉ้อโกงล่ะคะ
ก็ต้องว่าตามกระบวนการกฎหมายตรงนั้นเราไม่สามารถจะบังคับเขาได้ว่าไม่ให้เขาดำเนินการนะครับก็เป็นสิทธิ์เต็มที่ของทุกคนทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับส่วนคุณดิวก็ ต้องว่าตามกระบวนการนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวลองเจรจาดูก่อนนะครับคงไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็ได้รับคืนไป2ชิ้นแล้วอย่างที่เหลือมันไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับที่จะต้องคุยประสานกันอยู่ที่ว่าข้อตกลงอยู่ที่ข้อแม้กันว่าจะต้องดูแลชดใช้กันยังไงแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ
พี่ทนายอีกนิดนึงเมื่อกี้คือสรุปไม่มีดอกเบี้ยถูกไหมพี่
ครับผม ไม่มีครับไม่มีครับก็อย่างที่บอกว่าบันทึกกับเจ้าของที่จำนำนาฬิกาไว้เขาก็ไม่คิดดอกเบี้ยผมถึงบอกว่าคุณดิวเนี่ยเขาฝากขอบคุณที่มีน้ำใจนะครับให้โอกาสเขาที่จะแก้ไขเรื่องนี้โดยไม่คิดดอกเบี้ยด้วยซ้ำจริงๆแล้วทางคนที่รับจำนำไว้เขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเรียกดอกเบี้ยนะครับทางเราก็เสนอให้เขาแต่เขาไม่คิดเขาอยากให้เรื่องนี้จบด้วยดี
ยืนยันนะไม่มี
ผู้รับจำนำนี่เป็นในรูปบริษัทหรือเป็นบุค
นะครับ ผมเขามีตัวแทนมานะครับ
ไม่เป็นรูปบริษัทหรือบุคคล
เขา เป็นบุคคลนะครับเป็นบุคคลที่เขามีตัวแทนมา
ไม่ใช่ร้านรับจำนำทั่วไป
ครับครับ
ทนายคะสอบถามเรื่องความรู้สึกของคุณดิวตอนนี้ได้มีการพูดถึงไหมคะว่าสภาพจิตใจของคุณดิวเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้
ครับก็อย่างที่ผมบอกว่าตอนคุยใหม่ๆคุณดิวก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็เสียใจกับผมนี่คุยโทรศัพท์ก็ร้องหลายครั้งนะครับตอนหลังพอออกมารับสภาพตามความเป็นจริงแก้ไขความผิดพลาดที่ตัวเองก่อขึ้นก็มีกำลังใจจากเพื่อนฝูงวงการและก็เพื่อนสนิทนะครับก็ให้กำลังใจเยอะสภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะครับก็พร้อมที่จะกลับมาแก้ไขเรื่องนี้พร้อมที่จะกลับมาทำงานเพื่อจะชดใช้ เพราะหลังจากนี้เนี่ย ที่เรารับสภาพนี้ไว้เราก็ต้องชดใช้เขาตามข้อตกลงนะครับอยู่ขั้นตอนที่จะทำยังไงให้หาเงินเพื่อจะมาชดใช้ได้ตามบันทึกที่ตกลงไว้นะครับ
พี่ทนายมีโอกาสจะได้คุยกับทางฝั่งมาดามเมนี่ไหมคะว่าถ้าเราคืนของอะไรอย่างนี้แล้วจะถอนแจ้งความให้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวอยู่หลังจากนี้คือมันยังคืนไม่ครบนะครับผมก็พยายามที่จะเจรจาเพื่อให้ได้ครบทุกชิ้นนะครับหลังจากนี้ถ้าครบแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คงมีการคุยกันนะครับแต่ทราบเบื้องต้นนี่ทางคุณเมย์นี่เขาก็พูดตลอดว่าถ้าได้ของครบเขาก็ไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเมื่อกี้คุยกับน้องทนาย ของคุณเมย์เขาก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับแต่เรายังไม่สามารถที่จะเจรจาและเอาของให้กับคุณเมย์ครบอยู่ที่กระบวนการหลังจากนี้ผมเชื่อว่า น่าจะเจรจาได้ทุกฝ่ายนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ไว้ค่ะ
อ๋อโอเคครับเชิญครับ
พี่ทนายคะไอ้ต้นมีสองที่ที่ยัง
ของใครไม่รู้
ของสามชิ้นที่ยังอยู่อ่ะ
ของไมค์ใครคะเอาไมค์ออกไปด้วยค่ะเดี๋ยวทนายเอากลับบ้าน
เขาจะมีการคิดดอกเบี้ยไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ถ้าเขาคิดเราก็
มือเธอดูมือฉันบอกฮัลโหล
ไอ้เบื้องต้นที่เราคุยกันมีอะไร
ต้องว่ากัน
แล้วตอนนี้ฉันเอาไมค์ตัวเองออกมา
บ้าง
คุยยอดที่ว่าจะผ่อนชำระกันเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ส่วนดอกเบี้ยหรือไม่นี่ปกติเขาก็อาจจะคิด
ด้วย ช่วยด้วย
เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเขาเข้าใจว่าคุณดิวเจอในสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะไม่คิดก็เหมือนรายนี้เขาไม่คิด
แล้วของดิฉันนี่คือผ่อนกี่เดือน
งวดเท่าไหร่
งวดละเท่าไหร่
ก็ผ่อนได้เสร็จภายใน1 ปี
ภายใน1ปีภายใน1ปีราคาจำนำ
ครับ
ในยอด 3 ล้าน
มันเท่าไหร่นะ 3 ล้าน
3 ล้าน
เดือนละเท่าไหร่อ่ะพี่
ให้เดือนละ50,000ขั้นต่ำแต่
ขั้นต่ำเดือนละ
เราต้องโปะให้เสร็จหลังจากนี้ก็ขั้นตอนต่อไปคุณดิวก็ต้องทำงานหาเงินมา จ่ายตามบันทึกที่ตกลงไว้นะครับโอเค
เดือนละ